โรงเรียนกุมภวาปีค่ะ
จะปลูกพืชต้องเตรียมดิน จะกินต้องเตรียมอาหาร จะพัฒนาการต้องเตรียมประชาชน จะพัฒนาคนต้องพัฒนาที่จิตใจ จะพัฒนาใครเขาต้องพัฒนาตัวเราก่อน เรียนท่านประธาน คณะกรรมการ และผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กระผมนายทรงเดชราชสมบัติ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนกุมภวาปี อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี เขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบ วันนี้กระผมจะมากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อเรื่อง ชาติจะมั่นคงและปลอดภัย ถ้าคนไทยรู้หน้าที่ คนเราทุกคนเกิดมาล้วนมีหน้าที่ ทั้งหน้าที่ต่อตนเอง ต่อครอบครัว ต่อชุมชน ต่อสังคม และประเทศชาติ คนเราไม่ได้มีหน้าที่เพียงอย่างใดอย่างเดียว ในขณะที่เราเป็นนักเรียน เราก็ยังเป็นลูกของพ่อแม่ด้วย แล้วในบทบาทต่อประเทศ เราก็เป็นประชากรของประเทศ เป็นส่วนหนึ่งของโลกด้วย ชาติจะมั่นคงและปลอดภัย ถ้าคนไทยรู้หน้าที่ ก็อย่างที่ได้กล่าวไว้ข้างต้น เราเป็นนักเรียน เราต้องตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ทำสิ่งที่เหมาะกับการเป็นนักเรียน แล้วจากเราหนึ่งคน เริ่มทำหน้าที่ของตนเอง เป็นทุกคนในห้องเรียน ทุกคนในโรงเรียนต่างรู้จักหน้าที่ของตนเอง โรงเรียนก็เป็นสังคมและย่อยสังคมหนึ่งของอำเภอ จากอำเภอเป็นจังหวัด จากจังหวัดเป็นประเทศ ไม่ว่าเราจะทำหน้าที่ในระบบที่เล็กขนาดใดก็ตาม ต่างก็ส่งผลต่อประเทศทั้งนั้น ลองนึกดูว่าถ้านักเรียนทุกคนทำตามหน้าที่ที่ตนเองพึงมีแล้ว การเล่าเรียน การศึกษา ทำให้เรามีความรู้ในการพัฒนาประเทศต่อไป ประเทศชาติก็เปรียบเสมือนครอบครัวขนาดใหญ่ สมมุติเปรียบเป็นบ้าน มีพ่อแม่และลูกๆหลายคน พ่อและแม่ก็คอยทำหน้าที่อบรมสั่งสอนลูก และคอยผลักดันให้ลูกสามารถพึ่งตนเองได้ ส่วนลูกๆนั้น ก็คอยทำหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นงานบ้าน ดูแลพ่อแม่ยามท่านแก่เฒ่า และคอยรักษาบ้านที่ตนอาศัยอยู่ ซึ่งเป็นหน้าที่ของทุกคนครับ หน้าที่ไม่ใช่เฉพาะตำแหน่งเท่านั้น บางสถานที่ก็เป็นเหมือนสามัญสำนึกที่ควรกระทำ เห็นคนโดนกระชากกระเป๋า หน้าที่มันจะเกิดขึ้นมาทันทีเลย คือการเป็นพลเมืองที่ดี อาจจะจำหน้าคนร้าย หรือลักษณะท่าทาง อาจจะแจ้งตำรวจได้ทั้งนั้น ถ้าเรารู้ว่าตนเองทำหน้าที่อะไร ในสถานการณ์ใด ก็อาจจะช่วยให้เกิดสิ่งที่ดีต่อตัวเอง คนอื่นและประเทศชาติ สำหรับความหมายของความมั่นคง หรือความปลอดภัยแห่งราชอาณาจักร หมายความว่า การให้เอกราชของชาติ หรือสวัสดิภาพของประชาชน อยู่ในความมั่นคง ความปลอดภัย รวมไปถึงการให้ประเทศชาติ อยู่ในการปกครองในระบอบประชาธิปไไตย ภายใต้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ดังนั้น ความหมายของความมั่นคงของชาติจะหมายถึง สภาพที่รัฐใดรัฐหนึ่งสามารถดำรงสภาพของรัฐนั้นๆอยู่ได้ในทุกสภาวะการ ไม่ว่าสภาวะนั้นจะเป็นเช่นไร หน้าที่ที่คนเราควรทราบมีอยู่สองอย่างคือ หน้าที่ต่อตนเองและหน้าที่ต่อคนอื่น ด้วยเหตุนี้ที่ทุกคนเกิดมาแล้วจะดำรงชีพให้ยั่งยืนเป็นสุขอยู่ได้ ไม่ใช่เพราะทำหน้าที่ของตนเพียงอย่างเดียว จะต้องทำหน้าที่เพื่อคนอื่นด้วย จึงจะดำรงชีพอยู่ได้ด้วยความสุขอย่างแท้จริง หน้าที่อันต้องทำไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ของตนเองหรือหน้าที่ต่อผู้อื่น เช่น ใหญ่ เล็ก มาก และก็น้อย สำหรับผู้ที่มุ่งหวังความเจริญแล้ว การงานที่ใหญ่จะกลายเป็นเล็ก การงานที่มากจะกลายเป็นน้อย เพราะความมุ่งหวังความเจริญ เป็นคุณธรรมที่ทำให้เกิดความเพลิดเพลิน ความสนุกสนาน มีกำลังใจในการทำงาน หลายฝ่ายจำเป็นจึงจะต้องช่วยกัน เช่น การสร้างถนนเพื่อความสะดวกในการคมนาคม การสร้างบ่อน้ำเพื่อดื่มกินและใช้สอยประโยชน์อย่างอื่น การสร้างสิ่งเหล่านี้ ถึงแม้ว่าจะมีเจตนาเพื่อผู้อื่นก็จริง แต่ตนเองก็มีส่วนร่วมที่จะได้รับผลประโยชน์ด้วย ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม สำหรับผู้ที่มุ่งหวังความเจริญแล้ว ต้องประกอบคุณสมบัติคือ ความไม่เกียจคร้าน การพิจารณาหาทางที่ทำให้หน้าที่สำเร็จลุล่วงอีกด้วย ผู้ที่หวังความเจริญดังกล่าวต้องประกอบคุณสมบัติคือความไม่เกียจคร้าน การพิจารณาหาทางที่สำเร็จให้ลุล่วงอีกด้วย เพื่อที่จะช่วยส่งเสริมให้กิจการที่ต้องการสำเร็จเป็นที่พึ่งได้จริงๆ คุณสมบัติเช่นนี้ ถ้ามีเพียงความต้องการอย่างเดียว ไม่มีความสมบัติในการทำ ไม่มีความขยันหมั่นเพียรในการทำ สิ่งที่ต้องการก็จะกลายเป็นความละเมอเพ้อฝัน ไม่มีทางสำเร็จลุล่วงได้ ต้องอาศัยความขยันไม่เกียจคร้านช่วยค้ำจุน จึงจะมีทางสำเร็จได้ ข้อดีแห่งการทำเช่นนี้ เป็นเหตุให้ได้รับการเคารพนับถือ เป็นที่รักของคนอื่น ได้รับความช่วยเหลือ ได้รับคำแนะนำด้วยน้ำใจอันงามจากคนอื่น มิตรภาพที่ดีย่อมจะเกิดได้อย่างแนบแน่น โดยปราศจากความระแวงใจต่อกัน และสุดท้ายนี้ กระผมขอฝากคำคำนี้ให้กับทุกท่านไว้ว่า ชาติจะมั่นคงและปลอดภัย ถ้าคนไทยรู้หน้าที่ สวัสดีครับ
นายทรงเดช ราชสมบัติ ใช้เวลาไป ห้านาทีสามสิบวินาทีค่ะ